สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ก็คือหวยเวียดนาม vip นะครับจะออกทุกๆวันมีทุกๆวันนะครับมีให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะก็คือหนึ่งทุ่มนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อืม เมื่อวานนี้ออกหนึ่งเก้าหกห้านะเข้าหนึ่งเก้านะครับ เก้าเป็นตัวรองด้วยอืมเน้นที่เจ็ดกับแปดมาเก้านะครับ ก็ น้อยคนเนาะที่จะโชคดีแบบนี้เนาะส่วนมากอาจารย์เน้นตัวไหนคนก็จะไปเล่นเลขนั้นเยอะละประมาณนี้แต่มันมาออกหนีมาออกตัวรองประมาณนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังตัวรองด้วยนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงๆเฮงๆนะครับไม่ว่าจะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ งานหลัก งานรอง งานพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ขอให้มีรายได้เยอะๆนะครับจุนเจือครอบครัวนะ แนวทางวันนี้ก็จะมาลงเลขให้ท่าน ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับไม่ชี้นำไม่แนะนำไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับประมาณนี้พิจารณากันไปแล้วกันนะครับ ก็ ฮานอย ฮานอยเอ่อลงให้ครบเลยนะ ฮานอยเฉพาะกิจออกเวลาสี่โมงเย็นลงให้แล้วนะฮานอยพิเศษออกเวลาห้าโมงเย็นลงลงให้แล้วฮานอยปกติเนี่ยข้างหลังอาจารย์ ฮานอยปกติก็ลงให้แล้วนะครับเหลืออันนี้ฮานอยสุดท้ายนะอ่าใครใครกลัวพลาดทุกๆฮานอยหรือหาไม่เจอก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับลงให้หมดครบแล้วนะกดถูกใจด้วยนะครับกดถูกใจด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับเห็นคนกดถูกใจเยอะๆก็ดีใจนะครับเพราะว่ามันส่งผลนะมันส่งผลกับช่อง ว่ามีคนดูเยอะมีคนอะไรเยอะอย่างนี้ก็ทาง YouTube เขาก็จะได้รู้ว่ามีคนดูเราเยอะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่มีคนดูเลยก็ ไม่มีโฆษณาเข้าอะไรหลายๆอย่างประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับเอามาชมเลยมาชมเลยอ่า อ่าจดทันนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ